ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี สวัสดีครับ พบกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสสัมภาษณ์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญจาก ที ดี อาร์ ไอ นะครับ ในประเด็นที่ล่าสุดนะครับ มติครม.เนี่ยออกมาในเรื่องของการที่จะ มีมาตรการนะครับ ดึงดูดให้ชาวต่างชาติที่มีความรู้หรือมีสตังค์นะครับ เข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งในมติของครม.ที่ออกมานั้นก็คือการแก้กฎหมายนะครับ เปิดให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงระยะเวลาที่มันยาวนานขึ้นนะครับ จากเดิมรู้สึกว่าจะ สามสิบ ปีนะครับ ก็ขยายเป็น ห้าสิบ ปี แล้วก็สามารถต่อได้อีก สี่สิบ ปี ก็รวมก็คือสามารถที่จะเป็น เก้าสิบ ปีแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ก็เลยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะได้รับการถกเถียงกันเยอะนะครับ ว่าการที่เปิดให้ต่างชาติเข้ามาเนี่ย แง่นึงก็อาจจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ สคูลนึงก็อาจจะบอกว่าไอ้วิธีการแบบนี้นะฮะ ดึงดูด กลุ่มทุนนะครับ หรือชาวต่างชาตินะครับ นักธุรกิจที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาเนี่ย มันอาจที่จะจากเดิมเนี่ยที่เราบอกว่าอยากจะกระตุ้น เอส เอ็ม อี นะฮะ สร้าง เอส เอ็ม อี ขึ้นมาเพื่อเป็นการทำให้เศรษฐกิจในประเทศมันเติบโตนะฮะ เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ ก็มีสคูลบางอันก็บอกว่า บาง เอส เอ็ม อี เนี่ยครับ มันก็อาจจะอยู่แค่ไซส์ S กับ M ไม่สามารถจะขึ้นมาเป็น L ได้นะครับ บางร้านอาหารหรือบางโชห่วยนะฮะ ยกตัวอย่างว่าบางโชห่วยเนี่ย ถ้า ไม่มี Modern Trade เข้ามา ก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าแล้วไอ้โชห่วยที่ ดั้งเดิมอยู่กันมาตลอดเนี่ย จะมีโอกาสพัฒนาไปเป็น Modern Trade ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการเข้ามาของต่างชาติที่มาช่วยลงทุน มันก็อาจจะเป็นทางลัดในการกระตุ้นให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเติบโตได้ อันนี้เป็นอีกเป็นสกูลหนึ่งเป็นวิธีคิดหนึ่งนะครับของทาง นักเศรษฐศาสตร์ แต่อีกด้านหนึ่งครับ ด้านสังคมนะฮะก็มองเช่นเดียวกันว่าแล้วจากเดิมเนี่ยคนที่เขาเป็นจะเรียกว่าเป็นเจ้าของประเทศก็ได้อยู่ตรงนี้มานานไม่รู้กี่ชั่วอายุคนนะฮะอย่างประเทศไทยเราคนไทยเราเราก็รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของประเทศนี้ แต่การที่เปิดให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนมากๆเนี่ย จากเดิมที่เรามีความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มันจะต้องเปลี่ยนสภาพจากเจ้าของไปเป็นผู้เช่าหรือเปล่า แล้ววันนั้นความภาคภูมิใจในชาติของเราในแผ่นดินเกิดของเราเนี่ยมันจะยังมีอยู่หรือเปล่ายังไม่นับปัญหาทางความเหลื่อมล้ำและทางสังคมที่จะตามมาอย่างเช่นว่าจากเดิมอ่าโดยความที่เป็นคนไทยด้วยกันก็อาจจะให้ค่าเช่าสร้างบ้านขึ้นมาไม่แพงจนเกินไปแต่พอมันถูกกินรวบนะฮะถูกชาวต่างชาติซื้อไปเนี่ยโดยเฉพาะ ในพื้นที่อย่างกรุงเทพมหานครหรือพื้นที่ที่มันเป็นที่ต้องการเนี่ยแล้วก็เอามาขายแพงๆเอามาให้เช่าแพงๆเพราะยังไงก็รู้ว่ามันก็เป็นที่ต้องการแบบนี้เนี่ยมันจะเอาเปรียบหรือเปล่านะครับก็ก็เป็นสองมุมมองสองสคูลที่แตกต่างกันไปว่า ด้านหนึ่งก็บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจอีกด้านหนึ่งก็บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจไปแต่สุดท้ายความเหลื่อมล้ำมันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นมีหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจในการสัมภาษณ์ทางผู้เชี่ยวชาญจาก ที ดี อาร์ ไอ นะครับที่ผมได้สัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ยก็คือคำว่าโฉนดชุมชนครับคือไอเดียของโฉนดชุมชนเนี่ยมันเป็นที่มาจากเดิมเนี่ยนะฮะคือการจัดสรรที่ดินให้กับเกษตรกรในรูปแบบของโฉนดชุมชนเนี่ยนะครับ มันแง่หนึ่งก็อาจจะมองว่าการแถลงนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของโฉนดชุมชนเนี่ยมันก็เท่ากับเป็นการ แก้ไขปัญหาความล้มเหลวทางนโยบายด้านการจัดสรรที่ดินให้กับเกษตรกรในอดีตนะครับ ที่อาจจะล้มเหลวมาโดยตลอดหรือเปล่าเช่นในภาคการเกษตรเนี่ยนะครับที่ต้องเจอกับปัญหาการเปลี่ยนมือที่ดินนะฮะปัญหาการสูญเสียที่ดินทำกินแล้วก็ปัญหาการกว้านซื้อที่ดินเพื่อเก็งกำไรของนายทุนมาแล้วอย่างยาวนานนะดังจะเห็นได้จากการประท้วงนะฮะแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลต้องจัดสรรที่ทำกินให้กับเกษตรกรโดยเฉพาะรายย่อยที่ยากจนนะฮะแล้วก็เป็นปัญหาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งปัญหาแบบนี้นะฮะในอดีตรัฐบาลก็เคยแก้ไขปัญหาโดยการออกเอกสารสิทธิ์ในรูปแบบของสปก สี่ศูนย์หนึ่ง แต่สุดท้ายฮะก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของเอ่อการเป็นเจ้าของที่ดินอย่างยั่งยืนให้กับเกษตรกรได้นะฮะโดยเกษตรกรนะฮะที่มีความต้องการมีเอกสารสิทธิ์นะฮะ ที่สามารถนำไปจำนองกับธนาคารได้หรือเปลี่ยนมือได้มากกว่าเนี่ย นะครับซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์ชนิดที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกษตรกรต้องสูญเสียที่ดินอยู่อาศัยหรือทำกินไปโดยง่ายนะครับขณะเดียวกันนะฮะการเก็งกำไรที่ดินก็มีผลทำให้ราคาที่ดินก็สูงขึ้นนะฮะก็ทำให้เกษตรกรบางรายก็ต้องขายที่ดินทำกินของตนไปแล้วก็ไม่สามารถประกอบอาชีพอื่นในการหาเลี้ยงชีพได้สุดท้ายก็ต้องกลับมาเรียกร้องให้รัฐจัดสรรที่ดินทำกินให้อีกเหมือนเดิมนะครับที่มาของโฉนดชุมชนครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองฮะเป้าหมายครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการสูญเสียที่ดินของเกษตรกรรายย่อยนะครับและก็ปัญหาการใช้ที่ดินที่ไม่ตรงตามความต้องการของชุมชนครับ เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์และการถือครองที่ดินอย่างยั่งยืนรูปแบบของโฉนดชุมชนครับไม่แตกต่างไปจากโฉนดที่ดินของภาครัฐมากนัก ในทางปฏิบัติแล้วนะฮะแต่ละชุมชนสามารถพัฒนารูปแบบของโฉนดชุมชนที่แตกต่างกันออกไปได้ครับภายใต้การให้สิทธิ์ครอบครองนะฮะแล้วก็การใช้ประโยชน์เป็นรายบุคคลของชุมชนแต่จะมีการควบคุมดูแลกฎระเบียบที่จัดทำร่วมกันของแต่ละชุมชนครับโดยใช้หลักในการถือครองกรรมสิทธิ์ ในที่ดินทั้งหมดนั้นร่วมกันนะครับคือการให้ชุมชนเนี่ยนะฮะมาจัดการที่ดินร่วมกันนะฮะ โดยมีการออกกฎกติกามารยาทและข้อตกลงนะฮะร่วมกันในการดูแลรักษาที่ดินเพื่อให้ที่ดินนั้นเนี่ยคงอยู่คู่กับคนในชุมชนนะฮะ ก็อาจจะเป็นการป้องกันการขายสิทธิ์ให้กับบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องที่ดินทำกินหรือที่อยู่อาศัยเช่นเกษตรกรนะฮะก็ได้ที่ดินไปนะฮะแต่ก็มีเกษตรกรหลายคนที่อาจจะรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรเนี่ยก็ขายไปก็จบก็หมดนะฮะแต่ว่ามันก็เลยกลายเป็นช่องให้เกิดการขายสิทธิ์ให้กับบุคคลภายนอกนะครับ ที่ไปซื้อเอาไว้เพื่อเก็งกำไรนะครับเพราะฉะนั้นโฉนดชุมชนฮะก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องครับเป้าหมายเดียวกันก็คือสร้างการยอมรับการครอบครองที่ดินทำกินแล้วก็ที่อยู่อาศัยของผู้ใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างจริงจังนะครับแล้วก็มุ่งที่จะดูแลรักษาให้ที่ดินผืนนั้นเนี่ยยังสามารถคงอยู่กับผู้ที่ได้ทำกินแล้วก็ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ ทีนี้หลักการสำคัญนะฮะของโฉนดชุมชนนะครับรูปแบบมันก็คือว่าทุกคนในชุมชนฮะสามารถที่จะเป็นเจ้าของร่วมกันได้ทั้งหมดในที่ดินนั้นแล้วก็สามารถตกทอดเป็นมรดกสู่ทายาทได้โดยมีข้อตกลงร่วมกันฮะว่าห้ามขายที่ดินแก่บุคคลภายนอกชุมชนแต่สามารถขายให้แก่คนในชุมชนได้นะครับโดยการผ่านคณะกรรมการของชุมชนฮะและทุกคนต้องใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างต่อเนื่องไม่ปล่อยให้ทิ้งร้างว่างเปล่านะครับโฉนดชุมชนฮะก็จะไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ในการรักษาที่ดินไว้สำหรับชุมชนเท่านั้นแต่ก็ยังสามารถใช้เป็นเอกสารในการจำนองกู้ยืมเงินเพื่อใช้เป็นประโยชน์ในทางเกษตรแล้วก็ในครัวเรือนได้อีกด้วยนะฮะโดยอาจจะกำหนดนะฮะให้กู้ยืมจากกองทุนออมทรัพย์ที่จัดตั้งขึ้นภายในกลุ่มปฏิรูปที่ดินของแต่ละชุมชนเพื่อเป็นการแก้ปัญหาความต้องการ เอ่อเอาที่ดินไปจำนองกับสถาบันการเงินภายนอกซึ่งอันนี้อาจจะมีความเสี่ยงต่อการสูญเสียที่ดินของเกษตรกรรายย่อยแล้วก็ชุมชนนะครับซึ่งก็ปัญหาดังกล่าวก็อาจจะก่อให้เกิดความไม่มั่นคงในที่ดินทำกินของเกษตรกรนะครับก็ เลยอาจจำเป็นที่จะต้องมีการจัดตั้งธนาคารที่ดินเพื่อเกษตรกรด้วยไหมอะไรทำนองนี้นะครับโดยโครงสร้างของโฉนดชุมชนก็เป็นรูปแบบแบบนี้ครับผมจำลองภาพนะคล้ายๆกับการ decentralize ครับจากเดิมเนี่ยฮะที่ดินหนึ่งผืนไปอยู่กับนายกนะฮะที่ดินอีกผืนหนึ่งไปอยู่กับนายขอนะครับวันหนึ่งนายกอยากขายก็ขายไปฮะแล้วอยากไปทำอะไรก็ไปทำไปเป็นเอ่อ ไปทำธุรกิจอย่างอื่นหรือไม่นอกเอาไปเกษียณแล้วอะไรก็ว่าไปแต่ว่าที่ดินข้างๆนายขอที่นายกเคยถืออยู่มันก็จะกลายเป็นที่ดินของนายทุนแล้วก็อาจจะทำให้นายทุนไปกว้านซื้อที่ดินของนายขออีกด้วยด้วยการเอาเงินไปอ่าหว่านอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็เป็นการทำให้จุดประสงค์นะฮะในการ เอาที่ดินมาให้เกษตรกรเพื่อทำกินมันเพี้ยนไปหมดเลยนะครับโฉนดชุมชนแบบนี้นะครับ วิธีการมันก็เป็นเหมือนกับการ decentralize ครับ มีคนเป็นเจ้าของไหมมีแต่มีคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของคนเดียวไหมไม่ใช่ แล้วถ้าเกิดว่ามีใครจะไปกว้านซื้อนะครับคุณก็ต้องเข้าไปนะฮะดีลไปติดต่อกับชุมชนให้ได้ทั้งชุมชน มันก็เหมือนกับคล้ายๆกับบล็อกเชนนะครับ คุณไปแก้บล็อกเชนสักบล็อกนึงได้ไหมแก้ได้แต่ถ้าคุณต้องการที่จะแฮกระบบทั้งระบบคุณต้องแก้บล็อกเชนทีเดียวทั้งหมดพร้อมกันในเวลาเดียวกันแบบนี้มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ ในโฉนดชุมชนก็เช่นเดียวกันก็ยังมีโอกาสให้นายทุนเข้าไปกว้านซื้อโดยการดีลกับชุมชนทั้งหมดไหมก็มีโอกาสนะทุกอย่างมันก็ไม่มีความ perfect หรอกแต่มันก็อาจจะแก้ปัญหานะครับจากการที่เอาที่ดินเนี่ยนะทำโฉนดนะฮะหรือทำเป็นสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เนี่ยแล้วก็ไปให้กับแต่ละบ้านแต่ละบ้านและสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้ รักษานะครับเอาไปจำนองนะเพื่อเอาหรือเอาจำนองเพื่อเอาเงินมาลงทุนแล้วสุดท้ายก็ การทำเกษตรเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะกำไรทุกปีนะครับบางปีมันก็แย่เนี่ยนะครับที่ดินก็อาจจะถูกยึดไปโดยธนาคารก็ได้แบบนี้นะครับ ดังนั้นโครงสร้างก็อาจจะมีธนาคารของธนาคารที่ดินเพื่อการเกษตรไหมที่จะไม่มีจุดประสงค์ในการไปยึดที่ดินกลับมาแต่ว่ามีจุดประสงค์ในการปล่อยนะครับสินเชื่อให้กับเกษตรกรเพื่อให้ อาชีพเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ผ่านพ้นในช่วงเวลาที่ผลผลิตอาจจะไม่ดีราคาตกต่ำแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าไอเดียของโฉนดชุมชนเนี่ยสำหรับผมนะสำหรับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งเคยได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าจะถูกเอามา ใช้นะครับอย่างจริงจังนะครับแล้วก็น่าจะช่วยแก้ปัญหานะครับการถือครองที่ดินของเกษตรกรที่มัน ก็ต้องพูดตามตรงว่าความยั่งยืนมันน้อยนะครับจะด้วย ทุนนิยมนะครับการเข้าถึงทุนของเศรษฐีเยอะแยะนะครับขณะเดียวกันความรู้นะครับของเกษตรกรในเรื่องของการเงินการลงทุนก็อาจจะรู้ไม่เท่าทันบรรดาเศรษฐีทั้งหลายที่มาด้วยกลเม็ดเด็ดพรายเยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับ ก็อาจจะช่วยสร้างความยั่งยืนนะครับให้กับ ภาคการเกษตรของประเทศไทยในระยะยาวก็เป็นไปได้นะครับ คุณผู้ฟังทุกท่านมีความเห็นอย่างไรกับไอเดียของโฉนดชุมชนก็แชร์มาได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยนหงษ์ภักดี